สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพระทองคำ นะครับของเกจิอาจารย์ ยุคก่อน นะครับจำนวนมากมายที่เราจะนำมาเสนอเป็นพอสังเขปนะครับอันนี้เราเป็นนำเสนอใน กุของเราที่มีอยู่ประมาณ 100% เนี่ยเราเอามาโชว์แค่ 1% เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีพระอะไรมาแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็น เหรียญถ้าเอาเข้ารับลงจำนำนะครับก็ 90,000 กว่าบาทละนะครับนั่นก็ เป็นเนื้อทองนะครับ ทองคำ เนี่ยองค์นี้เป็นเหรียญของ เห็นไหมครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมวัด ละหารไร่ นะครับ ตัวนี้ออกน่าจะออกประมาณปี 2418 หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ 2418 หรือ 2518 ผมไม่แน่ใจนะครับ ความเป็นพระค่อนข้างจะเป็นพระใหม่เลยนะครับแต่ว่าเป็นพระเก่าแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพเดิม 100% นะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ความสวย เฉพาะมูลค่าทองถ้าเข้ารับลงจำนำก็ ไถ่ถอนต้องราคา 90,000 นะครับ ถ้าเป็นราคาปัจจุบันก็น่าจะหลักแสนนะครับเฉพาะทองคำ นะเหรียญนี้ค่อนข้างราคาสูง เป็นที่เล่น นิยมกันในท้องตลาด นะครับเหรียญทองคำ หลวงปู่ทิม ข้างล่างก็จะมีโค้ดของท่านนะครับ ยัน 2518 หรือ 19แอดมินจำไม่ได้นะครับพอดีสายตาไม่ค่อยดี นะครับ งานค่อนข้างจะสวยทองคำ องค์ต่อไปเราไปดูของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ฟั่นนะครับ เนื้อทองคำหลวงปู่ฟั่น เนื้อทองคำ ถ้าเป็นใบที่ออกจากโรงรับจำนำก็ 90,000 นะครับ ราคารับจำนำ เพราะโรงรับจำนำเขาจะไม่รับจำนำพระนะครับเขาจะรับจำนำแต่เนื้อ ตัวทอง นะครับ อันนี้เราก็เลยเอามาเป็น วิทยาทานให้ ทุกท่านได้ดูนะ2517หลวงปู่ฝั้น นะรุ่นแรก นะศิษย์สร้างถวายเลยแหละรุ่นนี้ สกลนครนะครับ วัดถ้ำขามนะครับ งานค่อนข้างที่จะใหม่ไม่ได้ผ่านการ ใช้งานเลยก็ว่าได้แต่ว่าเป็นเหรียญเมื่อ50 ปีที่แล้วนะครับ หลวงปู่มั่นเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่มีชื่อเสียงที่สุดในบรรดา พระที่ทำเหรียญมากที่สุดในบรรดาสายหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็เหรียญของท่านก็เล่นราคาหลักล้านนะครับ ปู่มั่น เหรียญต่อไปเราไปดูของท่าน อันนี้นะถ้า รับจำนำจากโรงรับจำนำก็ 88,000 เฉพาะเนื้อทองคำนะครับ ไม่ได้พูดถึงคุณค่าของเหรียญ เนี่ยหลวงปู่โต๊ะสมัยที่ท่านยังมียศเป็น พระครู วิริยกิติ นะ82 ปีนะครับ ทางคติท่านก็มีโค้ดปู่โต๊ะ สร้างเมื่อปี 2511 ครับ 2511 งานสวยสะอาด ใหม่นะครับ ปู่โต๊ะ อันนี้เหรียญเจ้าสัวนะฮะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับ งานคมกริบ สวยมากนะครับ มีโค้ดด้านหลัง ถ้าเป็นเฉพาะเนื้อทองคำถ้าเราเอาเข้าโรงรับจำนำเนี่ยหลุดจำนำ 74,000 เฉพาะเราไปตั้งไถ่ทองเนี่ย ทองของ โรงรับจำนำเนี่ย ถ้ามูลค่าของพระอันนั้น น่าจะเป็นอีกราคาหนึ่ง นะครับอันนี้เฉพาะโรงรับจำนำเขาจำนำ เฉพาะทองคำ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐม สวยนะครับ กำลังจะหามุมให้ลูกเพจได้ดู วันนี้เราถ่ายทำตอนกลางคืน นะครับ เอาเวลาว่างๆก็มารีวิวให้ดู ให้ชมกัน ด้วยความเพลิดเพลินนะครับ หล่อโบราณนะครับเขาเรียกว่าหล่อโบราณ ท่านปู่หลวงปู่บุญ เหรียญต่อไปเราไปดูของท่านหลวงพ่อ ให้ทายเขาว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เฉพาะราคาทองคำก็ ลงรับจำนำเขารับจำนำ 64,000 หลวงพ่อเงินนะครับ 2510 แอดมินยังไม่เกิดเลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่กูของแอดมินดูแล ก็ยังมีเยอะเยอะอันนี้ที่เอามาโชว์นี่แค่ 1% เท่านั้นเองนะครับ ยังมีอีก 99% ที่ยังไม่ได้เอามาโชว์เฉพาะที่เอามาโชว์นี่แค่ 1% นะครับ อันนี้ท่านหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานครธนบุรี นะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านจะเด่นด้าน พระปิดตา นะครับพระปิดตาท่านจะโดดเด่น อันนี้สร้างเมื่อปี 2510นะครับ ฉลองครบ80 ปีให้ท่านนะครับ ปู่โต๊ะ เอาไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะทองคำที่เข้าไปจำนำหลุดจำนำก็ 60,000 กว่าละนะครับ ฉะนั้นองค์พระราคานี้ก็น่าจะขึ้นหลัก หลายแสนหลายล้านนะครับที่คนเล่นกัน หลวงพ่อคูณ ปีอะไรเรามาดูกันครับ2517 17หรือ19 19นะครับ2519รุ่นสร้างบารมี2519เหรียญรุ่นนี้ จะสร้างน้อยนะครับถ้าเป็น117เนี่ย ราคาจะไม่สูงเท่า19เพราะ17เนี่ยสร้างมาเยอะแต่19เนี่ยสร้างมาน้อย ดูความสวยความใหม่ขององค์พระ รุ่นสร้างบารมี นะ ออกที่วัดบ้านไร่เลยนะครับรุ่นแรก สร้างบารมี19เนื้อทองคำของพระเดชคุณหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ ไปดูองค์ หลวงพ่อคูณองค์ต่อไปนะครับ หลวงพ่อคูณเฉพาะเนื้อทองเฉพาะทองคำอย่างเดียวเนี่ย นะลงรับจำนำเขารับไว้ที่ 62,000นะเนี่ยหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพร เนี่ยหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพร2536นะครับสร้างปี2536วัดบ้านไร่สร้างนะครับ งานสวยทุกองค์นะครับที่เอามาโชว์นี่เป็นงาน ถือว่ายังไม่ผ่านการใช้งานเลยแต่ว่าเป็นงานเก็บสะสมนะครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำลงรัตนาเขารับจำนำไว้ที่ 85,000 นะครับไถ่ถอนที่ 85,000 แต่ราคาองค์พระก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เนื้อทองคำนะครับ ห่วงยังห่วงเดิมอยู่เลยนะเนี่ย ห่วงยังเก็บไว้อยู่ในตลับเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองคำแท้ๆนะครับเหรียญทองคำเนื้อแท้ๆเดี๋ยวเราไปดูงานก็อื่นกันต่อนะครับว่าเรามีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพระยอดขุนพล นะครับยอดขุนพล อันนี้เป็นกรอบเลี่ยมทองทั่วไปนะครับไม่ใช่ทองคำแท้นะครับ งานค่อนข้างจะสวย นะครับพระเก่า อันนี้เป็นขุนแผน ของ อยุธยานะครับค่อนข้างที่จะใหม่ สภาพใหม่นะครับแต่ว่าเป็นพระเก่า แต่สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ เงาแสงมันสะท้อนมานะครับ ความคมชัดของเนื้อพระยังสวยมากนะครับ แทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นงานสะสมซะมากกว่า อันนี้เป็นเพียงแค่ 1% ต้องบอกว่า 1% ที่เอามานำเสนอให้ลูกเพจได้ชมกัน นะอันนี้หลวงปู่ทวด นะครับ หลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวด เป็นพระเก่า สวยครับสวยสวยมากตรงนี้ สำหรับคนที่เขาชอบนิยมพระเครื่องราคาน่าจะรู้กันครับว่าราคาแต่ละท่าน แต่ละเหรียญรุ่นเก่าขนาดนี้ ราคาค่อนข้างที่จะสูง นะพระครูวิสัย โสภณ โสพลหลวงปู่ทิมนะครับ งานรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ นะงานค่อนข้างสวยมากใหม่มาก นะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยการใช้งานเลยก็ว่าได้ นะด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทวด นะงานสวย หลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับหายาก ถ้าคนไม่มีบารมีจริง หาชมยากนะครับหาครอบครองได้ยาก นะครับหาอะไรที่เป็นอะไรที่หาชมได้ยาก อันนี้เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จเงินล้าน อาจจะหลายล้านด้วยนะครับ สภาพใหม่กิ๊บเลย นะครับความคมชัดของเนื้อพระ อกเต็มนะครับ อกหน้าอก อันนี้อยู่ในกรอบอาจจะไม่เห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวที่ไม่มีกรอบให้ดูนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใหม่มากองค์นี้นะครับเนี่ยสมเด็จเงินล้าน แล้วงานที่แต่วันนี้ไม่ได้เอาใบประกาศรับรองที่ได้เกียรติบัตร ในการ เข้าประกวดงานพระต่างๆเนี่ยเอามาให้ดูนะครับ พอดีหาไม่ทันพอดีจะเดินทางเข้ากรุงเทพ ก็เลยแวะมาหาครูบาอาจารย์ก่อนแล้วก็เอามาเก็บข้อมูลเป็นการไลฟ์สดให้ ท่านได้ชมกันนะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเก่ามาก นะครับเป็นพระยุคแรกๆของ สมเด็จ พระอาจารย์โตท่านสร้างไว้ สมเด็จพระอาจารย์โตท่านจะสร้างไว้หลายหลายช่วงเวลานะครับไม่ได้ว่าสร้างตุ้มทีเดียวแล้วจบเลย นะครับท่านจะมีการสร้างต่างกรรมต่างวาระกัน แล้วก็ต่างวัดด้วยนะครับ งานค่อนข้างที่จะเก่า สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ใหม่มากนะต้องประคองครับอันตรายตกหัวแตก เห็นไหมความคมชัดขององค์พระความเก่า นะอันนี้เป็นงานเก็บสะสมของท่านอาจารย์นะครับอาจารย์ของแอดมิน เป็นคนให้แอดมิน มา เป็นทุนในการทำงานเพื่อจะหาเงินสร้างพระ เจดีย์28 พระองค์ นะครับท่านก็เลยมอบมาให้แอดมินเนี่ย ไปดำเนินการ ด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่เพื่อหาปัจจัยมาร่วมกันสร้าง พระ มหาธาตุเจดีย์ บรรจุ พระเจดีย์ของพระเจ้า28 พระองค์นะครับ อันนี้จากชมรมอันดับหนึ่งของชมรมพุทธคุณพระเครื่อง นะใบรับรองไม่ได้เอามานะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวด มันจะมีใบรับรองนี่ที่ในกลุ่มของอาจารย์ของแอดมินเนี่ยมีประมาณสัก เกือบร้อยรางวัล นะเหรียญรุ่นต่างๆของคณาจารย์ต่างๆเนี่ย ที่เอาไปประกวดตามสนามพระได้อันดับหนึ่ง เกือบทุกรายการไม่เกือบแล้วทุกรายการเลยก็ว่าได้ นะความสวยความคม ขององค์พระ สวัสดี อันดับหนึ่ง แต่ว่าเกียรติบัตรมันจะมีเกียรติบัตรรับรองอีกนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่ากลัวจะเทอะทะในการเดินทาง ไปดูเหรียญอีกองค์หนึ่งครับเหรียญสุดท้ายของงาน เนื้อผงเนื้อโลหะนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ หลวงปู่หมุนสวยครับใหม่ งานใหม่ นะ วัดป่าหนองหล่ม อำเภอวัฒนานครสระแก้ว 2543 งานหลวงปู่หมุน เข้าประกวด ในชมรมนี้ ได้อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งท่านใดสนใจที่จะ ร่วมสร้าง พระธาตุเจดีย์ พระพุทธเจ้า 28 องค์ติดต่อเข้ามานะครับชอบองค์ไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพราะเราจะเอามา ตอนนี้ไม่ได้เป็นการซื้อขายแต่เราจะเอามามอบเป็นของสมนาคุณสำหรับผู้ที่บริจาคสร้าง พระธาตุเจดีย์กับเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระกุอีกองค์หนึ่งนะพระกุของ ทางสมเด็จพระจารย์โต แต่ว่าจะเป็นยุคหลังนะ สมเด็จโตท่านจะสร้างสองยุค นะยุคต้นๆก็คือองค์ที่ผ่านไปตะกี้นี้ นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจับให้ดูทีละชิ้นนะครับ ดูทีละชิ้นเลย ดูความ นะสังเกตดูครับว่าพระที่ได้มาชุดนี้ลืมบอกไปว่าชุดนี้ได้มา พอดีมีหม่อมท่านหนึ่งเป็นหลานเป็นเหลนนะน่าจะเป็นรุ่นเหลนรุ่นหลานเนี่ย ของรัชกาลที่ 4ท่านมอบให้พระอาจารย์ของแอดมินมาเนี่ยทั้งหมด 1,000 องค์นะครับก็จะมีพิมพ์ต่างๆเนี่ยสะสมอยู่ในตลับที่เขาแยกไว้ให้แล้วนะครับ เป็นพระเก่า นะแต่ว่าจะเป็นพระที่ทำรุ่นหลัง ขึ้นมาแต่ว่าเป็นยุคของสมเด็จโตนะครับแต่ว่าสมเด็จโตท่านจะสร้างต่างกรรมต่างวาระกัน นะถ้าเป็นยุคแรกๆองค์แรกๆเลยที่ท่านทำแจกอันนั้นราคาค่อนข้างจะสูง นะ น่าจะหลักล้านหลัก 50-60 ล้านขึ้นนะครับ เพราะมันหายาก นะงานพวกนี้ผ่านการประกวดเยอะนะครับแล้วก็ได้ใบรางวัลเยอะแยะนะครับ เป็นหม่อมเจ้าท่าน เป็นผู้หญิงท่านมอบให้มานะครับให้พระอาจารย์มา ก่อนที่จะได้มาท่านอาจารย์ก็ได้นิมิตก่อนแล้วนะนี่มีรอยบิด นะองค์นี้มีรอยบิด นะดูเนื้อ สวยคม คมทุกองค์นะครับ คมทุกองค์ นะตอนนี้ก็ยังมีเหลืออยู่ในกุ เก็บไว้อีกประมาณสัก น่าจะ900กว่าองค์นะครับ นะสภาพเนื้อแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าพิมพ์อาจจะต่างกันไปตามแม่แบบ นะสมัยก่อนจะใช้มือกดนะครับ นะงานค่อนข้างจะคม สวยนะครับ ไปดูองค์ต่อไป นะครับสวยนะครับ องค์นี้ถ้าจะร่วมบูชานะครับ ราคาไม่สูงครับเราให้บูชาองค์ละ 15,000 องค์นี้นะครับ ในตลับเนี่ย10 องค์ ที่ท่านพระอาจารย์เอาให้มาเนี่ยนะครับ อันนี้มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ มาจาก มีหลักฐานในการรับมอบอย่างดีนะครับตำรวจในโรงพักเนี่ยทั้งคณะมาต้อนรับพระอาจารย์ แล้วก็ท่านหม่อมก็ถวายแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ถ่ายรูปเป็นหลักฐานในการมอบพระองค์นี้ให้มา เพื่อให้พระอาจารย์นำมาต่อยอด ในการที่จะ มอบให้กับผู้ร่วมศรัทธา ในการร่วมสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ด้วยกัน นะครับ งานสวยคมนะครับคม ผ่านไป5องค์ละ องค์ไหนก็สวยฮะ เดี๋ยวเอาไว้พวกเซียนพระสองเล่นๆนะครับ ดูเนื้อได้นะเนื้อค่อนข้างจะเก่า100 กว่าปี นะครับ ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับ100 กว่าปี ความสวย องค์ที่6องค์ที่7ที่จะเอามาโชว์ สวยครับ อันนี้มีรอย ดิน นะครับ ตอนนี้เรายังเหลืออีกประมาณพระกุตรงนี้ได้มาทั้งหมด 1,000 องค์นะครับ 1,000 องค์ ท่านพระอาจารย์ก็จะแจกจ่ายลูกศิษย์ใกล้ชิดไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะเหลือ ไว้อีกประมาณ800 องค์นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นลูกหลานของรัชกาลที่4ให้มาเนี่ย ก็คงจะเป็นอะไรที่เชื่อถือได้ยากนะว่าใครจะมีพระกุแบบเนี้ย ได้ถึง1,000 องค์ นะครับ หลักฐานก็มีเป็นเชื้อสายของรัชกาลที่4เป็นหม่อมเจ้าท่านผู้หญิง นะครับเป็นผู้มอบให้แล้วก็มีเจ้าที่ตำรวจโรงพักเนี่ยมาเป็นสักขีพยานในการส่งมอบพระให้ นะครับเพื่อเอาไปต่อยอดในการ สร้างพระมหาธาตุเจดีย์นะครับองค์ต่อไป งานสวย สวยทุกองค์เลยนะครับสังเกตครับ แอดมินจับขึ้นองค์ไหนก็สวย สวย เนี่ยนี่ก็สวยพิมพ์ ใหญ่ เนื้อค่อนข้างที่จะ เก่านะครับเนื้อเก่า เนื้อแน่น นะครับ เราโชว์ไปกี่องค์แล้วนะครับ4 7 8 9 10 10เอาองค์ที่11เนี่ย11นะดูเอาครับว่า พระสมเด็จ สวยแค่ไหนนะครับ สำหรับผู้ที่หลงใหลพระสมเด็จ อยากจะมีไว้สักองค์นะครับ แล้วงานนี้ได้รับการพุทธาภิเษกเพิ่มเติมนะครับจากพระอาจารย์ที่อยู่ในป่าในเขาแต่ยังไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับเพราะว่ากลัวคนจะไปรบกวนท่านนะครับแต่ว่าที่ท่านได้มาตรงนี้ท่านได้มาจากหม่อมเจ้าหญิง เป็น น่าจะเป็นหลานหรือเหลนแอดมินจะไม่ได้นะครับลืม แต่ว่ามีหลักฐานในการส่งมอบพระให้นะครับท่านพระอาจารย์ท่านไปรับเองถึงในวัง นะครับพระนี้ถือว่าพระมาจากในวัง เพราะจริงๆท่านพระอาจารย์ก็ไม่อยากให้เอ่ยชื่อท่านนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเอาเบื้องสูงมาแอบอ้าง แต่เราไม่ได้แอบอ้างครับเราพูดความจริงนะครับพูดความจริง เล่าสู่กันฟังเนี่ย พระสมเด็จจุดนี้เราเอาโชว์แค่นี้ก่อนสำหรับพระสมเด็จตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูองค์อื่นอีกสัก เป็นพระ อะไรดีเอาดูหลวงปู่โต๊ะดีกว่านะครับ หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะ เนี่ยหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะพระราชสังวร พิมลนะครับหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน วัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพ3 ไตรมาส สร้างเมื่อ 2521 นะครับเนี่ยความสวยความเก่า พระ40 กว่าปีนะครับ นี่นะความสวย ขององค์พระนะครับเดี๋ยวเอาสลับนี้ลงก่อน ไลฟ์สดๆจากกล่องให้ดูเลยนะครับ ไลฟ์สดก็ต้อง พอดีมันนอนที่วัด ก็เลยเอาเวลาว่างนี่ก็มาไลฟ์สด ให้ชมเพลินๆกันนะครับ แกะไม่ออก เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ กว่าองค์พระชำรุดนะแต่ว่าเป็นพระ มาจากทางวัดโดยตรงแน่นอนนะครับเพราะกล่องก็ยังเป็นของเดิมอยู่40 กว่าปี เราจะลองเอาให้ดูสักองค์นะครับ แกะมาดูด้านหลังสักองค์หนึ่ง พระค่อนข้างที่จะเก่า40 กว่าปีที่แล้วนะครับ หลวงปู่โต๊ะ สวยครับหลวงปู่โต๊ะท่านจะเด่นด้านพระปิดตา นะครับสำหรับนี้ชุดนี้ ชุดกรรมการมี5 องค์นะครับ อีกสัก 3-4 วันแอดมินจะเข้ากรุงเทพ นะครับ ใครอยากชม ลองติดต่อไปที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวแอดมินทิ้งเบอร์ไว้ให้ หน้าจอนะครับ อยากเห็นก็ สอบถามแอดมินไปได้นะตอนแอดมินเข้าไปกรุงเทพ นะอันนี้หลวงปู่ โต๊ะเหมือนกันนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ รุ่นฉลอง 92 ปีของท่านนะปี 2521 ชุดนี้เป็นชุด 4 องค์ มีสังกัจจาย1องค์นะครับ พระปิดตา 3งาน 40 กว่าปีนะครับ 40 ตอนนี้มันปี 67 อันนี้ 21 46 47 ปีนะครับ ท่านสร้างไว้ตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พระเก่า ไปดูตลับสุดท้ายที่เราจะเอามาโชว์กัน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพียงแค่ 1% ที่แอดมิน ได้รับมาจากครูบาอาจารย์นะครับเอามาโชว์แค่ 1% อันนี้เป็นหลวงปู่ทิม อิสริยโกนะครับอิสริยโก อิสริโก มงคลศิลาฤกษ์วัดละหารไร่บ้านค่าย ระยอง อันนี้ค่อนข้างจะเก่าหลวงปู่ทิม เป็นพระ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ แต่เฉพาะเหรียญตรงนี้ก็ราคาสูงแล้วนะครับ ไม่รู้จะแกะให้ดูได้ไหมเพราะว่าไม่ได้เอา อุปกรณ์การงัดแงะมา เป็นสภาพใหม่จากกล่องเลยนะครับ ดูเนี่ยใหม่ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ เนี่ยองค์นี้เอาเข้าประกวดที่ไหนก็ชนะแน่นอนครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะสวยคม และก็ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน นะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะใครที่สนใจที่อยากจะร่วมสร้าง มหาธาตุเจดีย์กับแอดมินติดต่อเข้ามาครับชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหน สอบถาม เรทอัตราค่าบูชาได้นะครับ บางองค์ก็ราคาหลักล้าน นะครับส่วนมากจะเป็นหลักล้านนะครับเพราะเป็นเฉพาะทองคำก็หลักแสนแล้วเฉพาะทองคำเนี่ยถ้าเอาเนื้อทองคำมา ที่ให้ดูตอนต้นรายการเนี่ยเฉพาะทองคำนี่ก็น่าจะ หลักแสนแล้วตอนนี้นะครับราคาบาทนี่ก็40,000 กว่า เนี่ยองค์พระ เกือบ2 บาท เฉพาะทองคำ ถ้าองค์รวมของ มูลค่าของพระด้วยก็ราคาน่าจะเป็นหลักล้านนะครับท่านใดที่มีความพร้อมอยากจะช่วยแอดมิน สร้างพระธาตุเจดีย์ พระพุทธเจ้า28 พระองค์ นะก็ติดต่อเข้ามานะครับ เราจะมอบเป็นของสมนาคุณให้นะเราไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์ราคาตายตัวแต่ว่าก็ต้องมีเหตุมีผลมีราคาที่เหมาะสม ด้วยนะครับ เราจบงานรีวิวประมาณเท่านี้ก่อนสำหรับ รีวิวนี้ 1% เท่านั้นครับต้องย้ำครับว่าพระที่เอามาโชว์เนี่ย โชว์เพียงแค่ 1% ที่มีอยู่ นะครับอีก 99% เนี่ยเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับ หรือท่านใดจะอยากจะติดต่อแอดมินนะครับเบอร์โทรศัพท์ 081 516 2593 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เพราะทางเมืองจีนกำลังเล่นกันนะครับเดี๋ยวนี้ราคาคนจีนเขาเข้ามาในเมืองไทยเขาเล่นกันราคาค่อนข้างจะสูง นะซื้อไม่อั้นคนจีนเขามีเงิน นะครับเดี๋ยวนี้พระดังๆดีๆในเมืองไทยเนี่ย จะไปอยู่กับคนจีนทั้งหมดแต่ว่าชุดเนี้ย ยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะแอดมินดูแลให้อยู่ แอดมินรับผิดชอบ ในการที่เอามา ให้คนได้ร่วมบุญในการที่จะเอาไปสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ที่จังหวัดอุดรธานี นะครับ พระธาตุเจดีย์ที่อุดรเนี่ย กล่อง โอเคครับเอาท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ